เตรียมผนังมดลูกครับสามารถออกกำลังกายหรือว่า cardio ได้ไหมครับได้เลยครับช่วงเตรียมผนังมดลูกเนี่ยเป็นช่วงที่เรากินยาเฉยๆนะครับบางคนอาจจะเริ่มเหน็บยาก็ได้นะช่วงเตรียมผนังนะช่วงท้ายๆนะครับก็การกินยาสำหรับการเตรียมผนังมดลูกเนี่ยครับสามารถใช้ชีวิตได้ปกติครับไปทำงานได้ปกติออกกำลังกายนะครับทำอะไรก็ได้ปกติแม้กระทั่งไปเที่ยวครับก็ไปได้ปกติผมเคยมีคนไข้นะย้ายตัวอ่อนนะครับแล้วไปเที่ยวคือเตรียมนี่แหละยังไม่ได้ย้ายนะครับช่วงเตรียมในช่วง 2-3 อาทิตย์แรกนี่แหละประจำเดือนมาปุ๊บก็เริ่มกินยาเนาะแล้วก็ไปเที่ยว ยุโรป <laughs> ไปเที่ยวยุโรปไปไกลเลยนะครับแล้วมันก็ต้องเริ่มเหน็บยานะก็เอายาไปเริ่มเหน็บที่ยุโรปนะครับปัญหาก็คือ time zone มันไม่เท่ากันเวลามันไม่เท่ากัน นะครับก็ต้องมานั่งคำนวณว่าเอ๊ะถ้าเราเหน็บเวลานี้ที่ไทยนะครับแต่คือมันมีการเดินทางข้ามเวลาแล้วเราเหน็บยาเช้าเย็นเอ๊ะแล้วเช้าเย็นนี้เอ๊ะแล้วเวลาผ่านไปครึ่งวันถ้าเหน็บเวลานี้ที่นี่ไปเหน็บที่ยุโรปจะต้องเวลาเท่าไหร่แล้วกลับมาวันนี้วันนี้เอ๊ะแล้วตอนเหน็บอยู่เดินทางอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คืองงมากอ่ะคือต้องนั่งเขียนอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวจำผิดเดี๋ยวงงอะไรอย่างเงี้ยต้องดูเวลาเอาเปลี่ยนเมืองอีกอะไรเงี้ยเปลี่ยนประเทศเอาเวลาเปลี่ยนอีกอะไรอย่างเงี้ย นะครับ สุดท้ายผ่านไปด้วยดีครับ พิสูจน์ให้เห็นว่าเอาไม่เป็นไรครับเอายาไปเพียงแต่ใช้ยาให้ถูกอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถตั้งท้องได้นะครับถึงแม้จะงงๆเรื่องเวลานิดนึง นะครับ